สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามาเล่านำเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้ว วันนี้มาในตอน มาปลอบใจตัวเองในวันแย่ๆกันเถอะ เคยเป็นกันบ้างไหมที่บางวันรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีเลย ใจมันเหงาเหงา เศร้าเศร้า ท้อท้อ หดหู่บอกไม่ถูก พานรู้สึกไม่อยากทำอะไรเลย สาเหตุอาจมาจากความผิดหวัง หรือการทำอะไรที่ผิดที่พลาดไป หรือทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจ เลยทำให้รู้สึกแย่ และรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์นั้นๆ ทำยังไงดีชีวิตต้องเดินต่อ มาหาวิธีปลอบใจตัวเองให้มีพลังในวันแย่ๆกันเถอะ เริ่มกันในข้อแรก คือให้โอกาสตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เสียใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ให้เวลาในการร้องไห้กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้เต็มที่ ให้โอกาสตัวเองในการนั่งทบทวนข้อผิดพลาดที่ผ่านมา และให้โอกาสตัวเองได้แก้ตัวใหม่ ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด ทุกคนล้วนผ่านความผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น ในเมื่อเมื่อวานมันผ่านมาแล้ว กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว ให้โอกาสตัวเองในการทำวันนี้ให้ดีที่สุด หมายเหตุ ดีที่สุดของวันนี้นะ ข้อสอง ห้ามเปรียบเทียบ เราก็คือเรา คนอื่นก็คือคนอื่น ถึงเป็นคนเหมือนกัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน ภาษาทางจิตวิทยาใช้คำว่า ปัจเจกบุคคล คือมีความเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใคร เช่น เรามีความสามารถอย่างหนึ่ง แต่เราอาจไม่ถนัดอีกอย่างหนึ่ง เราเป็นคนพูดตรงๆ ทื่อๆ พูดอ้อมค้อมไม่เป็น เรานำเสนอไม่เก่ง แต่เราถนัดเขียนและวาดรูป เป็นต้น ดังนั้น อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะมันจะเป็นการด้อยค่าตัวเอง ข้อสาม มองบวก แม้ที่ผ่านมาเราพลาด แต่ในความพลาดนั้นมีอะไรที่มองบวกได้บ้าง ลองหาดู เช่น พ่อแม่ชวนไปทำบุญ เรารับปากพ่อแม่แล้วว่าจะไปด้วย แต่บังเอิญแฟนโทรมาชวนออกไปทานข้าว ในช่วงวันและเวลาเดียวกันพอดี ทั้งพ่อแม่และแฟนไม่มีใครเลื่อนวันออกไปได้ เพราะวันอื่นๆไม่ว่าง เราเลยรู้สึกหงุดหงิด ใจอยากไปกับแฟน อยากเจอแฟน แต่ทำไงดี รับปากพ่อแม่ไว้แล้ว ในกรณีนี้สุดท้ายเราจะตัดสินใจเลือกไปกับใครก็แล้วแต่ เราต้องหามุมบวกให้เจอ เช่น กรณีเลือกไปกับพ่อแม่เหมือนเดิม ก็อาจคุยกับแฟนว่า ตัวเอง เรารับปากพ่อกับแม่ว่าจะไปทำบุญวันนี้ด้วย ตัวเองไปกับเราไหม จะได้เจอพ่อแม่เราด้วย เราจะได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะ หากแฟนไปไม่ได้ และโกรธเราที่ไม่ยอมไปกับเขา จนเรารู้สึกแย่ที่ไม่ได้ไปกับแฟน ทั้งๆที่ใจอยากไป ในมุมบวกอาจจะทำให้เราพิจารณาผู้ชายคนนี้ใหม่ว่า เขาเป็นคนอย่างไรกันแน่ เพราะเขาชวนเราไปกินข้าวได้ แสดงว่าเขามีเวลาว่าง แต่ไม่ยอมไปกับเรา หรือถ้าเขาไม่ไปกับเรา แต่ไม่โกรธเรา กลับบอกเราว่า งั้นวันนี้ตัวเองไปทำบุญกับพ่อแม่ก่อนนะ ทำเผื่อเราด้วย เรามีเวลาน้อย ไปด้วยคงไม่ได้ ไว้เราค่อยนัดกินข้าวกันใหม่นะ กรณีนี้ เราก็ได้โอกาสในการพิจารณาและรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นอีกเช่นกัน ข้อสี่ อยู่กับสิ่งจรรโลงใจ อย่าจมอยู่กับการนั่งกอดเข่าฟังเพลงเศร้าๆ ฝังตัวเองไว้กับความคิดลบ ไม่ยอมอภัยให้ตัวเอง คิดมโนไปต่างๆนานา หลีกให้ห่างจากความคิดนั้น ด้วยการหาสิ่งสร้างสรรค์ และกระตุ้นให้เกิดความฮึกเหิม เช่น ฟังสิ่งที่เสริมสร้างกำลังใจ หาคำพูดที่ช่วยปลุกปลอบใจ เช่น ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีค่ามากกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ ชีวิตเราต้องเดินหน้า เพราะขนาดเวลายังเดินหน้าเลย ถ้าไม่เจอเรื่องแย่ๆซะบ้าง เราคงไม่รู้หรอกว่าเรื่องดีๆมีค่าแค่ไหน เป็นต้น สิ่งจรรโลงใจของแต่ละคนขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ บางคนสิ่งจรรโลงใจคือการอยู่กับต้นไม้ การทำกับข้าว การกิน แต่สิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำคือการนอนจมอยู่กับที่ ยามเรารู้สึกแย่ เราต้องให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว เพื่อกระตุ้นระบบสมองและระบบไหลเวียนของร่างกายให้ได้ทำงาน ความรู้สึกแย่ๆก็จะออกไปได้ไวขึ้น ข้อห้า รู้จักการปฏิเสธ เราไม่สามารถเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนได้ สำหรับเราและสำหรับคนอื่น มันควรจะกลางๆ เพื่อลดความอึดอัดใจทั้งเขาทั้งเรา เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองบ้าง เลือกทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ และอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและอยู่นอกเหนือการควบคุม เราต้องอยู่กับความเป็นจริง และข้อสุดท้าย ให้คุณค่าตัวเอง ให้เราเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง รู้จักการชื่นชมตัวเอง คิดดี ทำดี เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำ พัฒนาตัวเองอย่าหยุดอยู่กับที่ มีเป้าหมายชีวิต ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ต่อคนอื่น ความมีคุณค่าในตัวเราจะตามมาเอง ยามรู้สึกแย่ ให้นึกถึงพ่อแม่ที่รักเราแบบไม่มีเงื่อนไข เห็นไหมคะ ว่าเรามีค่ามากแค่ไหน คุณผู้ฟังลองเอาวิธีที่สรรหามาเล่าไปลองทำดูกันนะคะ แม้จะไม่ใช่วันที่แย่ วิธีเหล่านี้ก็ช่วยให้เรามีความรู้สึกดีๆเพิ่มขึ้นได้ ทุกความเจ็บปวดล้วนทำให้เราเติบโต ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ความหวังยังคงมีอยู่เสมอ วันแย่ๆ เป็นเพียงแค่วันที่จะผ่านไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องใด ต้องการให้ช่องสรรหาหามาเล่า คุณผู้ฟังสามารถแนะนำมาได้นะคะ ช่องสรรหามาเล่า จะไปสรรหามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ อยากฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ที่ช่องสรรหามาเล่า ตั้งใจหามาให้ทุกคนได้รับฟังกันเรื่อยๆ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกันค่ะ สวัสดีค่ะ